ถ้าผมรักคุณจะผิดมากมาย รักด้วยหัวใจ แม้ไร้สิทธิ์ห่วงและห่วง แอบซ่อนเร้น เหมือนเป็นความผิดใหญ่หลวง เก็บไปฝันในสวง ขอเป็นแค่ชู้ทางใจ ทุกวันต้องการแค่เพียงได้เห็น ไม่เคยคิดเป็น เพื่อนนอนแนบเคียงชิดใกล้ เจ็บมามากนัก รักเอ่ยไม่เคยสมใจ เจ็บอีกคนเป็นไร คงทนได้เช่นเดิม ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเรื่อง กงการความรัก มิได้ตาห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่ม ที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรัก โทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่น รักคุณต่อไปเถิดนา ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเรื่อง กงการความรัก มิได้ตาห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่ม ที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากข้ามความรัก โทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่น รักคุณต่อไปเถิดนา